อันนี้คือตกน้ำเปิดไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราต้องแกะดูบอร์ดก่อนนะคะว่า ตัวเครื่องยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะแต่ว่าจอลูกค้ามีรอยแตกนะคะ ตัวทัชสกรีนมีรอยร้าวจากมุมด้านล่างนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองเป่าดูก่อนนะคะ ต้องยกจอออกมาเช็คดูก่อนว่ามีคราบน้ำหรือเปล่านะคะ ก็จะเสี่ยงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวทัชสกรีนเขามีรอยแตกอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะ
ผมไม่ดูดี
ลองผ่าดูก่อนเนาะซ่อมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียตังค์เนาะเพราะยังไงมันก็ไม่ติดอยู่แล้ว นี่ warm หน่อยนะคะ เพราะว่าจอมันมีรอยแตกถ้าเราไม่ได้ warm ให้มันอุ่นหน่อย มันก็จะถอดยากเนาะพอกาวมาก็จะแน่นจะแข็งหน่อย นี่นะคะ หามุมก่อนไม่รู้จะลงมุมไหนได้เนี่ย ไม่รู้ว่าลูกค้าเคยแกะมาหรือเปล่า แต่น่าจะยังไม่เคยเนาะ อุณหภูมิห้องมันเย็นเนาะเป่าแป๊บเดียวมันก็เย็นหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันอากาศเย็น โอเค เดี๋ยวเป่าใหม่นะคะ พอเราจับแล้วมันเย็นเราก็ต้องเป่าใหม่รอบๆเนาะฝืนไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอเขาไม่งั้นมันจะไปกันใหญ่นะคะ เพราะมันมีรอยร้าวอยู่แล้ว ที่เราเริ่มจากบนหัวเราไม่รู้ว่าแผลมันอยู่มุมไหนนะคะ ถ้าเริ่มจากด้านล่างเดี๋ยวไปปาดแผลจอเขา พลาสติกเนี่ยค่ะพอเรามีคราบกาวเราก็เปลี่ยนมุมก็ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเฉือนไม่ได้เนาะ รุ่นนี้จะเป็นจอชุดนะคะ จอในกับทัชสกรีนติดกัน นี่ค่ะ เหลือมุมด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็ต้องเบาที่สุดเนาะ เพราะเดี๋ยวเศษกระจกจะหลุดออกจากกัน แพรจอจะอยู่มุมนี้นะคะ มุมด้านล่าง เสียวมุมนี้เศษกระจกกลัวมันจะหลุดออกนะคะ โอเคค่ะ ตัวเครื่องก็ยังมีคราบน้ำอยู่นะคะ นี่ตามมุม ต้องลองยกแบตออกใส่ใหม่ดูก่อนนะคะ แล้วก็วัดบอร์ดดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าตกน้ำมากี่วันแล้วนะคะ มันแห้งหมดแล้ว กลัวแบตออกเลย นี่นะคะ น้ำที่มันเข้าก็คือเข้าตรง นี้จอที่มันแตกตรงมุมนี้นะคะ โอเค แยกจอออกมาแล้ว ก็มาเช็คบอร์ดก่อนว่าติดหรือเปล่านะคะ นี่แบตเตอรี่ นี่นะคะ ตัวแบตเตอรี่ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเช็คบอร์ดก่อนค่ะ